ละครสั้นเรื่อง สวนน้ำมาใหม่อีกแล้ว ไปรับชมกันเลย นี่คลิปนั้นที่เราสัญญากันไว้ว่าจะมาสวนน้ำ วันนี้พ่อแว่นพ่อทำแตกอะ่ะ พ่อเลยแบบมองแล้วไม่ค่อยเห็นอะไรเบลอๆลงมาเร็ว นี่สวนน้ำเปิดใหม่ ทำไมไม่มีคนเลยล่ะ นั่นสิคะ ใช่ครับ อ้าวก็พ่อซื้อแบบเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี เลยนะ ดูสก่อน ดูเซ สวยใช่ไหมะ วี ไอ พี ไม่มีคนแม้แต่คนเดียว มีแม้พวกเราแค่ไม่กี่คนใช่ไหมะใช่ปะ ดูเซ ตามมากันเร็ว หนูกำลังอึ้งอยู่ มันใหญ่มาก มันงงใจมากเลยค่ะ เห็นที่กว้างๆไม่ได้เลย ชอบเป็นอย่างนี้ตลอด โอ้สวนน้ำมาเล่นกันเร็ว กลัวอะไร แค่นี้เองมา มาเล่นกันเร็วทุกคน โหฉันอยากสนุกมาก ดูเซ่ มันน่าสนุกมากเลย เรามาเล่นอันนี้กันดีกว่า ขึ้นมาเร็ว ใครขึ้นได้ ใครเล่นแบบไม่กรี๊ดพ่อให้พันหนึ่งเลยนะ มาเร็ว เดี๋ยวแม่เล่นด้วยได้ไหม ได้ มาเลย สไลเดอร์แค่เนี้ยไม่ใช่ สูงมากเลยนะ จะบอกให้ จะสูงแค่ไหนกันเชียว โห เดี๋ยวเธอก็รู้ อันนี้อะนะ มันไม่สูงเลย ไม่สูงใช่ไหม ให้มันรู้ไป อันนี้ก็ยังไม่สูง เดี๋ยวได้เล่นทุกอันแน่นอน อ่า อันนี้แหละ เฮ้ย มันสูงมากเลยนะ ใช่แล้วใช่ไหมล่ะ ไหนบอกไม่กลัวไง แต่เธอต้องเล่นด้วย ไม่ไม่ฉันเป็นกรรมการ เดี๋ยวแม่เริ่มเล่นก่อนเลย พร้อมนะ นอนไป อ่าเกลียดแล้ว ได้ มันไปเร็วมากเลยอ่ะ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  อ่ะ หลุม โอ้ยไม่เหลือเลยเนี่ย มันสูงมากๆเลยเนี่ยโอ้ย ผมขอเอาอันอื่นได้ไหมเอาอันนี้โอเคได้ครับผมถ้างั้นผมเอาอันนี้หรืออันนี้ก็ได้เอาอันไหน ผมเอาอันนี้โอเค หนูก็จะเอาอันนี้โอเคพร้อมนะเตรียมตัวไป อู้ ผมแค่อูนะไม่ได้กรีด อืมอ้าเอ้ยอู้อ่ะอ้า โอ้สีอะไรเนี่ยโอ้โอ้อ้า จุ๋ม เอาทำไมลูกมาฝั่งนี้ล่ะ มันก็สูงเท่ากันนี่ครับแม่มันก็สูงกว่าด้วยซ้ำ อ๋อเหรอ มาเร็วโมเดลสไลเดอร์นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย โมเดลตาเธอบ้าง ได้ค่ะหนูเอาอันเตี้ยได้ไหมไม่ได้ หนูจะอึบไว้ห้ามกรีด ไป อู้สนุกดีค่ะ โอ้ยไม่กรีดเลยเหรอ ไม่ค่ะ อืมสบายสบาย easy มากค่ะ ดูสิ easy เวอร์วัง จุ๋ม อุ้ยไม่กรีดเลยเหรอใช่ง่ายมากง่ายสุดๆไปเลย ตาพ่อบ้าง เออ พ่อไม่เล่นเอ้าโกงเนี่ย พ่อเป็นคนให้ตังค์พ่อจะเล่นทำไมอ่ะ ถ้างั้นพ่อเล่นอันนี้ก็ได้ เดี๋ยว คนดูเขาไม่ เขาแบบเขาโกรธกันขัดใจคนดูไป วู้จุ๋มพ่อกรีด เอานั่นพ่อเรียกว่าสนุกนะ เอาเหรอ อ่าเมื่อกี้ใครไม่กรีด อ่าฉันรู้เลยเธอกรีดเอา นี่ก็กรีด แต่โมเดลไม่กรีดเอาไปพันหนึ่งเดี๋ยวพ่อโอนให้ ค่ะ ต่อไปเล่นอันไหนต่อดี เอาอันสูงสูงอันนั้นแม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืมไม่เอาอ่ะมันสูงเกินไป โน่นโน่มันสูงเกินไป เด็กเล่นไม่ได้ เดี๋ยวมาเล่นอันนี้กันดีกว่ามาเร็วขึ้นมาขึ้นมา โอ้ มาเร็วมาเร็ว นี่อันนี้สองสีนี้จิ๊บจอยแม่ จิ๊บจอยมาก เดี๋ยวลงกันเป็นคู่ เดี๋ยวพ่อลงกับแม่ แม็กเกอร์ลงกับโมเดลนะ ครับ ลงก่อน พร้อม three two one go ไป ไป มาแล้วจ้า จิบมาก จิบสุดๆไปเลยอะโมเดลมาเร็ว โห น่าสนุกจริงๆ เดี๋ยวฉันลงสีเขียวนะ ลงด้วย หนูถึงก่อน เอา พี่แพ้เหรอเนี่ย ใช่แล้วล่ะ พี่แพ้ <laughs> ฮ่า สนุกชะมัดเลย พวกหนูเล่นไปก่อน เดี๋ยวแม่ขอไปหาอะไรกิน เช่น ไอติม ไอตรงไอติม เดี๋ยว แม่กับพ่อซื้อมาฝากตอนที่หนูหิวนะ ค่ะ ไปไปไป เดี๋ยวเข้าสวนสนุกต่อเอาปะ มาสิ มาเล่นตรงนี้ดีกว่า เป็นสระน้ำของผู้ใหญ่นะเนี่ย มันลึกมากเลย เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อกับแม่เล่นตรงนี้แป๊บนึงนะลูก ค่ะ เหลือเรากันแค่สองคนและเรามาเล่นอะไรกันดีนะ มีสวนสนุกกับสวนน้ำอยู่ติดกันเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวไปขอแม่เล่นทั้งสองอันเลยไหมล่ะ จัดไปเซ่ อืม เล่นอันไหนดี ลองอันนั้นไหมจะเล่นให้หมดทุกอันเลย จัดไป ลองสีส้มไหมพี่ อุ้ยน่าสนใจ เดี๋ยวฉันรอเดี๋ยวฉันลงก่อนนะ โอเค ไป อู้ สนุกชะมัด อืม เร็วมาก ลง ลองลงมาสิโมเดล ได้ โห จะสนุกแค่ไหนกันเชียวนะ มาแล้ว อู้ บุ๋ม สนุกมาก ใช่ไหมสนุกจัง ต่อไปหนูเลือก ขอเลือกอีก ก็ได้ อันนั้นน่ะที่มีสีแดงม่วงฟ้าชมพูเขียวตรงนั้นน่ะ เล่นไปแล้วปะ ยัง เนี่ย อ๋อ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นี่นี่ อันนี้เลย ไปเดี๋ยวหนูลงก่อนนะ ได้ได้ เดี๋ยวหนูสั่น หนูบอกสัญญาณให้ว่าลงมาได้หรือยัง โอเค ไป อุ้ย สนุกจัง ปุ๋ม โอ้ย สนุกชะมัด ลงมาได้เลย โอเค โห จะสนุกกันไหมเนี่ย ไป อู้ เร็วมาก จุ๋ม สนุกไหมสนุก ต่อไปตาพี่เลือกบ้าง โอเค ลองมาขึ้นนะทางนี้ดูสิ เจ็บใจ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก สีส้มก็เล่นไปแล้ว อันนี้ก็เล่นไปแล้ว อันนี้พอเล่นไปแล้ว อู้ ลองสีเหลืองไหม โอเค เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ อู้ สูงมากจุ๋ม ต่อไปตาฉัน ไป อู้สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปเล่นอันไหนต่อดี อันนี้เล่นยังอะเล่นแล้ว เดี๋ยวไปลองอันนี้ไหม เราลองขึ้นทางนี้กัน ดูซิขึ้นได้ไหม อู้ขึ้นได้ด้วย ถ้างั้นเราเล่นนี้เลยไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวหนูลงก่อนนะ เดี๋ยวเล่นอันนี้กันไหมพี่ เดี๋ยวหนูลงก่อนนะ เดี๋ยวพี่ลงทีหลัง ใช่ใช่โอเค พี่ตพี่ตามมานะ ไป โอ้ อู้สนุกชะมัดพี่ลงมาเลย อู้ทำไมของพี่ช้าจัง สนุกเหมือนกันเนี่ย ใช่ สนุกมากเลย เริ่มเบื่อแล้วอ่ะ พาแม่ไป เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปสวนสนุกกันไหม โห ฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ เออเอานะ พูดคุณผู้ชมเขาอยากดู เราไปสวนสนุกกัน โอเค เดี๋ยวไปขอพ่อกับแม่ก่อนปะปะ แม่กับพ่อคะแม่ พ่อแม่คะพ่อแม่ อะไรลูก อะไรจะลูก หนูขอไปสวนสนุกต่อได้ไหมคะ สวนสนุกต่อ แล้วไม่เหนื่อยหน่อยเหรอลูก ไม่เหนื่อยเลยค่ะ แน่ใจว่าจะไปต่อ แน่ใจสุดๆเลยค่ะ โอเคตามใจนะลูก ถ้าลูกไม่เหนื่อยนะ หนูต้องเล่นห้าชั่วโมงนะห้าห้าชั่วโมงเลยเหรอ ไหวค่ะ ไหวนะ พูดแล้วนะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบเนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ เดี๋ยวใครอยากได้ ไอ ดี นี้นะคะ นี่เลย เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า สี่ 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง นะคะ อ่ะให้เวลาแคปนะคะ สามวินาที สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เย้ โอเคค่ะ คลิปหน้าเราจะไปสวนสนุกนี่เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สวนสนุกตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย มันติดกับสวนน้ำมาก ถ้างั้นเราก็เดินไปได้เลยสิคะ ไปเดี๋ยวไปพบกับคลิปหน้าเลยค่ะ เดินมาก็ได้ถึงแล้ว ไปเจอกันคลิปหน้าจ้า